ค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ชั้น 2 ชั้น 2 อันนี้ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 2 ชั้น 1 เหรอ <laughs> ไม่ได้มานานแล้วนะ นี่เปิ้นจะจัดงานนะคะ จัดงานแถวนี้นะคะ มาเต๊อะมาแอ่ว มาเต๊อะมาแอ่ว จังหวัดเจียงฮายนะจ๊ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะจ๊ะ เซ็นทรัลเชียงรายนะจ๊ะ FC ที่รักนะคะ เราเหมือนจำได้ว่าประตูนี้เขาห้ามนะ เวลาเราถืออันนี้ไปเราไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็ทุกครั้งก็มากินนี่กับลูกที่นี่ ร้านนี้นะคะ ชั้น 2 ชั้น 2 ตรงไหนเอ่ยนะจ๊ะ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 1 ใต้ดินหรือเปล่านะคะ มากินชาบูกับลูกร้านนี้นะคะ มากินชาบู ชาบูกับลูกร้านนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูเด้อ FC จ๋านะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู มากินบ่อยอยู่นะ มากินกับลูก เขาจัดงานแล้วจะสวยมากเลยนะ